พากันมาเอาปลาค่ะพี่น้อง อยู่สระในนา น้ำก็สิแห้งแล้วฝนบ่ตกจากเทื่อ อากาศร้อนอบอ้าว ก็เลยมาลงเล่นน้ำแช่เย็นค่ะ หลายตัวเลยนี่เนาะป่านนี้นี่เออ พอดีเลย บ่แม่นเอามาปล่อยปี เมื่อกี้บ่
ตายเลยมั้ง
อืม ถ้าเจ้าจะไปเบิ่งในสระใหญ่นะเอามาปล่อยไว้อีก ทั้งแหน่ทั้งบัวแดงพี่น้อง เป็นลือขึ้น แหน่เกิดเองเลยนี่ เอาไปให้ปลากิน โอ้ยบัวแดงกันเลยพวก นี่ฝั่งนี้ กัดไว้ เอาด่างกัดไว้แล้วก็ตึกเอาบัดนี้ฮะ ว่านเหี่ยว น้ำก็สิแห้งแล้วฝนบ่ตกจักเทื่อค่ะพี่น้อง น้ำจะแห้งแล้ว สอนคือสิคักเนาะเอาดุมขึงมาสอนโอ้ย กุ้งแล้วนี่ หอยเดมี่อยู่บ่หอย ไอ้แหน่แหน่หลายบ่ อืม เบิ่งแหน่พี่น้อง กองนี่ โอ้ไม่ได้ธรรมดาเออ กอง ทั้งบัวแดง ทั้งแหน่ หอยนกปักห่างกินค่ะพี่น้องหอยจูบ อยู่ริมสระนกปักห่างหลาย เพราะว่าน้ำสีแห้งเพิ่นก็มาหากิน อันนี้ปลาเลี้ยงธรรมชาติเลยค่ะ สระอยู่ในนาเนาะคนก็อยู่บ่อนนึงนี่ถ้าเราเลี้ยง ดีหลายก็บ่คุ้มค่ะ เพราะว่าบ่ได้อยู่เบิ่งมีแต่เทวดาเบิ่งค่ะพี่น้องญาติเยอะ เลยปล่อยไปแบบนี้แหละ บางทีได้ลูกปลาตัวเล็กตัวน้อยก็มาปล่อยไว้ค่ะ เฮ้ย ฮะ ได้ปลาคอเลยเออคนเอ้ย ไปจอย โอ้ย อย่าดอก ตัวเฮาดำผ้านี่แหละ ปลาคอน้อย แหน่เพิ่นเกิดเองค่ะพี่น้องสวนบัวแดงเอามาปลูกไว้หลายปีแล้ว แต่ปีนี้หอยจูบกับบ่ค่อยหลายเพราะว่าแหน่เยอะ เพื่อสิงมได้แต่ละตัวค่ะพี่น้อง งมไปทั่ว
น้ำก็ตื้นๆนึง
บางทีก็หลุดมือม้วนกุบ น้ำบ่ได้ลึกค่ะ เบิ่งนึกว่าลอย <laughs> ลอยคานไปค่ะพี่น้อง <laughs> ตื้นๆนึง ปีนี้น้ำจะแห้งแล้ว ขนาดบ่ได้สูบใส่ข้าวได้ค่ะพี่น้อง ยายสมก็เพิ่งมาค่ะพี่น้อง เพิ่งมาจากสวน นั่งถ่ายอยู่ในคูสระนี่แหละค่ะ ตากแดด แต่ดีที่แดดบ่แรงปานใดแต่กะอบอ้าวค่ะ รุ่นน้ำเพิ่น กว่าสิได้แต่ละตัว งมอยู่ในตมนั่นแหละค่ะ จิกแหลงตมเนาะ บางทีก็รุดไม้รุดมือไป ก็บ่เป็นหยังก็อยู่ในสระคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังงมปลาข้อค่ะพี่น้อง แต่รุดไปแล้วเนาะตัวน้อยนึง อันนี้ยังมีอีกตัวสอง ก็มีหลายตัวค่ะพี่น้องปลาช่อน ยามหน้าฝนเพิ่นก็ขึ้นไปให้หน้าพุ่นแหละ แล้วก็ไปหาวางไข่เนาะเลี้ยงลูก ยายสมบ่เคยกินจักเทื่อเด้อปลาเลี้ยงลูก เอาไว้ให้ลูกเพิ่นใหญ่ก่อนค่ะ ไว้ขยายพันธุ์ ก็อยู่ในนาในสระเฮาคือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าตัวใหญ่ค่ะพี่น้องปลาข้อปลาข้อ ได้แล้วค่ะพี่น้องปลาช่อนตัวใหญ่ ก็ยืนจอบปลาบอนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ถ้าเห็นปลาบอนขึ้นมาก็จางว่านแหลงใส่ค่ะ บ่ซั้นเฮาก็บ่จักว่าปลาอยู่วังใดเนาะ จอบเห็นเพิ่นบอนก็ว่านปึ๊บลงไปแล้วแต่ฝีมือ บางทีก็บ่ทันก็มีเด้อค่ะ ยายสมนั่งอยู่ฝั่งคูสระเนาะ ไอ้ว่าบ่แดดก็โทรศัพท์ก็ฮ้อนดีดีค่ะพี่น้อง บ่ค่อยเห็นภาพบ่ค่อยแจ้งแบบนี้ มันมืดมืดมัวมัวจั่งใดบ่รู้ ก็ จักสิเป็นจั่งใดเนาะมันอากาศร้อนโทรศัพท์ก็ร้อน ก็ได้พักเป็นช็อตๆไป ถ่ายยาวบ่ได้ นี่รอลุ้นนำกันเด้อค่ะพี่น้อง หว่านแห หากินในสระเฮานี่แหละเนาะ บ่อปลาธรรมชาติ บ่เคยให้อาหารจักเทื่อค่ะ เพิ่นก็กินพืชในสระนี่แหละ กินตมกินดินไปค่ะ กินปลาเล็กปลาน้อย แหน่ก็เต็มสระบัวก็เต็มค่ะพี่น้อง แต่อันนี้เพิ่นลื้อออก ทั้งแหน่ทั้งบัวแดง บ่แม่นปลาข้อน้อยตัวนั้นบ่ <laughs> ป้อนคือบ่ใหญ่ปานใดหั้นนะ ค่ะพี่น้อง Yaisom ก็ถ่ายคลิปหลายรูปแบบเนาะ บางทีก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแบบนี้ เอาก็เอาตามวิถีชีวิตในแต่ละมื้อ บางทีก็ทำสวนอยู่สวน ทำนาทำไร่หาอยู่หากิน ประเพณีบ้านเฮางานบุญงานแต่งงานหยัง Yaisom ก็ไปก็เลยถ่ายลงไปนำค่ะ บ่มีหลายช่องแล้ว เพราะว่าอายุก็หลายแล้ว ร่างกายก็บ่คือแต่ก่อน ก็ทำไป ใจยังมักอยู่ค่ะพี่น้อง ใจยังรักถึงทำ แต่ก่อนเฮงเต็กเฮ็ดหยังบ่เป็นเดี๋ยวนี้เออก็พอไปได้ เพราะว่า Yaisom ทำเองหมด แต่ว่าตัดต่อก็เชื่อมธรรมดาเนาะ บ่มีตัวหนังสือหยังลังเทื่อก็ ตาม ตามหยัง ตามความขยันบ่พี่น้อง <laughs> ทำนองนั้นแหละค่ะ ยังซูนอยู่บ่ <laughs> เออ หว่านกว้างโพดเนาะ เพื่อสีไอ้งมทั่ว เสียงในคลิปบางที Yaisom ก็มา นั่ง อัดไมค์เอาเนาะ ไมค์กับไมค์ในโทรศัพท์นี่แหละค่ะ บางทีก็พูดเสียงสด Yaisom ก็บ่อยากใส่เสียงเพลงเสียงพิณแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ บางที สองปีสามปี หลายปีก็ ยังติดอยู่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นปีหนึ่งสองปีแล้วเพิ่นสิแจ้งมาบางทีหลายปีแบบนี้ แจ้งมาทีหลังว่าติดลิขสิทธิ์ ก็เฮ็ดให้เฮา เสียความรู้สึกนะพี่น้องบอกตามตรงเนาะเสียความรู้สึก ก็เลยได้ลบคลิปหรือว่า ปิดเป็นส่วนตัวล็อกล็อกคลิปเนาะ ปิดไว้เป็นส่วนตัวแบบนี้ อันนี้ก็บอกกันไว้ Yaisom ก็เลยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหลายอย่างแบบนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันมาตึกปลาหากินในสระ เลยถ่ายมานำ Yaisom ก็ง้อยโกดโปดในคูสระนี่แหละค่ะ อืมยังบ่เจอว่ะนี่ ได้ปลาดุกใหญ่ค่ะพี่น้องปลาดุกอุ้ย มอกลอกคนก็ได้ลอยไปตามตมค่ะ